คุยกับพี่เก่งพี่จอยคลิปนี้นะครับก็ขอปักหมุดไว้ให้กับทุกคนได้รู้แนวทางของช่องนะครับว่า ช่องของพี่เก่งเนี่ยจะพูดเรื่องอะไรบ้างพี่เก่งก็กำหนดไว้แล้วนะครับ ว่าจะพูด7วัน7เรื่องด้วยกันนะ ในแต่ละวันเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวมารับฟังกันนะครับเรื่องหลักๆที่พี่เก่งทำตอนนี้เลยก็คือรับ ดูแลแก้ไข เกี่ยวกับการทำระบบไลฟ์สดของแม่ค้าออนไลน์ ทุกรูปแบบนะว่างั้นคือใครที่ทำไลฟ์สดแล้วมีปัญหาหาคนแก้ไขไม่ได้หรือว่าใครที่กำลังจะ ทำระบบไลฟ์สดแล้วไม่มีที่ปรึกษาไม่มีคน สอนการใช้งานหรืออะไรพวกนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ เข้ามาสอบถามกันละกันว่ามีค่าบริการอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ยังเปิดคอร์สอื่นๆอีกหลายคอร์สนะซึ่งก็ตรงนี้ก็มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะว่า มีคอร์สเรียนอะไรบ้างนะ ทีนี้มาดูเรื่องหัวข้อสำคัญในคลิปนี้กันก็คือ7วัน7เรื่องที่พี่เก่งพูดเนี่ยจะมีอะไรบ้างเพื่อแบ่งหมวดหมู่ให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าอ๋อถ้าวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราสนใจก็ อาจจะไม่ต้องแวะเข้ามาดู ช่องพี่เก่งนะครับ ก็7วัน7เรื่องก็ขอแบ่งไว้ตามนี้ละกันนะครับในวันจันทร์เนี่ยพี่เก่งก็จะนำเรื่องเล่าที่สร้างกำลังใจให้กับทุกคนเนี่ย เอามาเล่าให้ฟังนะเราเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มี เป้าหมายในการดำเนินชีวิตแล้วก็ มีข้อคิดที่จะทำให้ ไปต่อจนถึงจุดมุ่งหมายที่ตั้งใจไว้นะครับ ส่วนวันอังคารนะครับพี่เก่งก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ พุทธศาสนาละกันก็จะเป็นเรื่องของบุญเรื่องการทำบุญหรืออะไรพวกนี้นะครับที่เป็น เกี่ยวกับทางพุทธนะทางศาสนาอื่นพี่เก่งอาจจะไม่ค่อยมีความรู้ก็อาจจะไม่ได้เอามาพูดนะก็สำหรับชาวพุทธละกัน วันอังคารนะครับก็ มารับฟัง เรื่องดีๆตรงนี้ได้นะครับ ส่วนวันพุธก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการทำไลฟ์สด เกี่ยวกับแม่ค้าออนไลน์ทั้งหมดการทำตลาดการทำการตลาด การขายของเทคนิคต่างๆอะไรพวกนี้นะครับพี่เก่งจะ รวบรวมมาแล้วก็จะมาพูดในวันพุธสำหรับแม่ค้าออนไลน์ทุกคน ส่วนวันพฤหัสนะครับพี่เก่งก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการประกันชีวิต ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า เรื่องการประกันชีวิตเนี่ยไม่ค่อยมีคนสนใจนะครับเรียกว่าเห็นตัวแทนหรือว่าเห็นโลโก้แล้วเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะวิ่งหนีกันเลยนะครับเพราะว่าดูว่ามันเป็นภาระแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องของการประกันชีวิตเนี่ยถ้ามีไว้ มันมีประโยชน์ยังไงหรือว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การทำประกันชีวิตการเคลมประกันหรือว่า ตัวแทนหายไปไม่มีที่ปรึกษามีปัญหาอะไรอยู่ตรงเนี้ยพี่เก่งจะ ทยอยมาอธิบายมาให้คำตอบในแต่ละเรื่องที่ จากประสบการณ์จริงที่พี่เก่ง ได้ไปเจอมานะครับส่วนวันศุกร์นะพี่เก่งก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ โดยรวมทั้งหมดเลยนะครับมีเคล็ดลับดีๆอะไรที่ทำให้ สุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับก็จะนำมาเล่าให้ทุกคนได้ รับฟังกัน ในวันเสาร์นะครับพี่เก่งก็จะ นำเรื่องเกี่ยวกับดวงชะตานะครับมาพูดคุย มาเล่าให้ฟังว่าสถิติเกี่ยวกับการดูดวงต่างๆว่าคนเกิดวัน นั้น หรือว่าเดือนนี้เดือนปีนั้นอะไรเงี้ยนะครับว่า คนในแต่ละวันมีนิสัยยังไงแต่ละเดือนมีนิสัยยังไงแล้วก็แต่ละปี มีนิสัยแบบไหนนะครับก็จะทยอยนำมา บอกเล่าให้กับ คนที่ชอบเรื่องนี้นะครับก็จะได้ รู้ว่า คนแต่ละคนที่เราเจอเนี่ยเขาเกิดปีนั้นปีนี้เนี่ยมีนิสัยแบบนั้นแบบนี้ตามที่พี่เก่งได้เอามาบอกหรือเปล่านะครับ ในวันอาทิตย์นะครับพี่เก่งก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของมุมมองความรักในแบบที่ผู้ชายมองนะซึ่งตัวนี้เนี่ยผู้หญิงก็ สามารถเข้ามารับฟังได้นะว่าผู้ชายเขาคิดกับผู้หญิงแบบไหนผู้หญิงที่ เขาเห็นเนี่ย ผู้หญิงที่ แต่งตัวแบบนั้นแบบนี้เนี่ยเขาคิดยังไงอะไรแบบนี้นะครับก็จะมากระเทาะมุมมองของผู้ชายให้กับ ผู้หญิงได้รับรู้กัน เนี่ยก็7วัน7เรื่องนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามไว้ด้วยสำหรับความรู้ในแต่ละวันที่พี่เก่งได้เรียบเรียงไว้ให้นะครับเพื่อ ไม่ให้เป็นการสับสนเนาะแล้วก็ในช่องของ TikTok เนี่ยตอนนี้ ที่วันที่พี่เก่งอัดคลิปเนี่ยมันยังไม่มีเรื่องของการสร้าง playlist ให้เป็นรูปแบบว่า แบ่งหมวดหมู่ยังไงนะครับถ้า วันไหนได้ playlist แล้วเนี่ยพี่เก่งก็จะจัดหมวดหมู่ไว้ให้ทุกคนนะครับเพื่อที่จะได้ชอบเรื่องไหนก็จะได้ดูเรื่องนั้นไปเป็นโซนๆไปเลยนะครับส่วน YouTube เนี่ย ก็จะถูกแบ่งแยกไว้ง่ายอยู่แล้วส่วน Facebook ก็รู้สึกว่าจะไม่มี playlist นะครับก็ อาจจะต้องดูคะเขากันไปใน7เรื่อง7วันนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็อธิบายมาพอสมควรแล้ว ก็หวังว่าทุกคนคงจะ ชอบแล้วก็ ติดตาม คุยกับพี่เก่งพี่จอยไว้นะครับสวัสดีครับ